เอส ไอ ที Station สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการสร้างโน้ตในเอ่อ Open Chat ใน Line กันนะครับ โดยการสร้างในคลิปนี้จะเป็นการสร้างจากในมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังส่วนของแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเข้าไปยังส่วนของ Open Chat นะครับ ที่เราจะต้องการสร้างโน้ตนะครับ โดยที่ผมจะใช้ Open Chat อันนี้นะครับที่จะทำการสร้างโน้ตนะครับ เมื่อเข้ามายังในส่วนของ Open Chat เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังในส่วนของเมนูนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ก็ตามที่ลูกศรชี้ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็เราก็จะเข้ามาหน้าของเมนูกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกโน้ตเลือกในส่วนของเมนูที่เขียนว่าโน้ตนะครับ ก็ให้ทำการคลิกโน้ตกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในส่วนของหน้าโน้ตกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของเครื่องหมายบวกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างขวามือกันนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ ให้เราเลือกขึ้นมากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของ โพสต์กันได้เลยครับ ที่เป็นเหมือนดินสอกันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาหน้าของการใส่รายละเอียดของโน้ตที่เราจะต้องการสร้างกันนะครับ ก็ให้ทำการใส่ในส่วนของรายละเอียดของโน้ตให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราใส่รายละเอียดของโน้ตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของโพสต์นะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยครับ หลังจากที่เราโพสต์กันเสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราจะทำการแชร์ไปยังในส่วนของหน้า Open Chat กันนะครับ โดยที่เราจะเลือกในส่วนของแชร์นะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างของโน้ตกันนะครับ ก็จะอยู่ตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ หลังจากที่เรากดแชร์แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะแชร์ไปยังโน้ตไหนก็ให้ทำการเลือก Open Chat ที่เราจะต้องการแชร์ได้นะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของ OpenChat กันเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าแชร์นะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างๆสุดกันนะครับ หลังจากที่เราแชร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะเข้ามาตรวจสอบการแชร์ของเรากันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของ โนเอ่อยังในส่วนของ OpenChat ของเรากันนะครับ ก็เมื่อเราเข้า OpenChat เมื่อเราเข้า OpenChat กันเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของโน้ตที่เราได้ทำการสร้างไว้เมื่อสักครู่ก็ถูกแชร์มายังในส่วนของ OpenChat กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบแล้วนะครับในสำหรับคลิปนี้คลิปวิธีการแนะนำวิธีการสร้างโน้ตใน OpenChat Line ก็จบเพียงเท่านี้ เอส ไอ ที Station ต้องขอบคุณและสวัสดี